สวัสดีค่ะทุกคน ปูก็นำพาความหอมมาส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะ ก็คือเป็นน้ำหอมจาก Burberry นั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าใครเป็นสาวกน้ำหอม Burberry เนี่ย ก็คิดว่าไม่น่าจะพลาดกลิ่นนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นกลิ่นน้ำหอมที่มีความเป็น fruity flowery แล้วก็ gourmand นั่นเองค่ะ แล้วก็กลิ่นนี้นะคะเพิ่งออกมาล่าสุดนะคะในปี สองพันยี่สิบสอง เลยน่าจะประมาณราวๆปลายสิงหานั่นเองค่ะ ปลายสิงหา สองพันยี่สิบสอง นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นกลิ่นใหม่ล่าสุดจาก Burberry ของปี สองพันยี่สิบสอง นี้เลยนั่นเองค่ะ ก็คือปูก็จะมาเล่านะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวใหม่จริงๆนะไม่ได้ตั้งใจว่าจะซื้อน้ำหอมกลิ่นใหม่ในปีนี้ไปปลายปีนี้เลย แต่พอมาเห็น Burberry เป็นออกกลิ่นนี้มาเนี่ยก็เลยอยากมีความได้ลองค่ะ เพราะว่าเขาเป็นกลิ่นของ fruity flowery แล้วก็ gourmand นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการรวมทั้งความที่เป็นผลไม้ด้วยนะคะ ทั้งเป็นดอกไม้อ่อนๆ แล้วก็มีความเป็น creamy ปนๆ นั่นเองค่ะ เดี๋ยวปูจะมาเล่าถึงผู้ปรุงน้ำหอมด้วยนะคะ แล้วก็ในโน้ตของน้ำหอมจาก Burberry Her Elixir Eau de Parfum อี ดี พี Intense นี้ค่ะ สิ่งที่ตัดสินใจที่อยากจะซื้อด้วยเนี่ยก็คือนอกจากเรื่องของกลิ่นนะคะ ก็คือเป็นของ packaging นั่นเองค่ะ เพราะว่ามีความเป็นละมุนละมุนมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเราอาจจะชินตากับด้วย packaging ของ Burberry Her เนี่ยในรูปแบบของที่เป็นขวดใสๆกันซะเป็นหลักใช่ไหมคะ แต่พอมาเป็น Burberry Her Elixir Eau de Parfum อี ดี พี Intense ตัวนี้นะคะ ก็จะมีความเป็นละมุนละมุน creamy แบบว่า soft ๆสวยๆอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็กลิ่นของเขานะคะก็จะเป็นกลิ่นแนว fruity flowery แล้วก็ gourmand นั่นเองค่ะ แล้วผู้ปรุงน้ำหอมเนี่ยก็มีอยู่ถึง สอง ท่านก็คือคุณเจโรมดิมาริโนแล้วก็คุณมายาเลโนตนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นผู้ปรุงกลิ่นน้ำหอม Burberry Her Elixir ตัวนี้นะคะ แล้วก็ขวดนี้นะคะอยู่ในปริมาณที่ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ในราคาที่ปูได้มาเนี่ยในช่วง Black Friday นั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าไม่ช่วง Black Friday เนี่ยก็จะอยู่ในราคาเต็มที่ประมาณ เจ็ดสิบสี่ ยูโร ก็ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สองพันหกร้อย กว่าบาท แต่ว่าในช่วง Black Friday เนี่ยเขาก็จะลดลงมาอยู่ที่อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าบาทนั่นเองค่ะ แต่ว่าเชื่อว่าราคาที่เมืองไทย สามสิบมิลลิลิตร เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณน่าจะประมาณ สามพัน กว่าบาทอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เขาก็จะมีปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร ห้าสิบมิลลิลิตร แล้วก็ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นั่นเองค่ะ เดี๋ยวปูจะไปพูดถึงในโน้ตของน้ำหอมนะคะว่า Top Note Middle Note แล้วก็ Base Note เขามีอะไรบ้าง แล้วก็ในความรู้สึกที่ได้ใช้เนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างค่ะ ในโน้ตของ Burberry Her Elixir Eau de Parfum อี ดี พี Intense ตัวนี้นะคะ ก็ใน Top Note เนี่ยเขาก็จะเป็น Strawberry แล้วก็ Blackberry นั่นเองค่ะ ในส่วน Middle Note เนี่ยก็จะเป็น Jasmine หรือมะลินะคะ ในส่วน Base Note เนี่ยก็จะเป็น Sandalwood Amber แล้วก็ Vanilla นั่นเองค่ะ ในความที่เปิดตัวมาใน ฉีดเป็นครั้งแรกเนี่ยจะสัมผัสได้ถึงความเป็นสตรอเบอรี่อย่างชัดเจนนะคะ คือลองจินตนาการว่าเราได้กัดสตรอเบอรี่แบบฉ่ำๆหวานๆอมเปรี้ยวนะคะ จะออกแนวรู้สึกประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วก็จะมีความเป็น creamy ปนๆ แล้วก็มีความเป็น powdery ปนๆอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตัวหอมยาวนานตลอดวันตลอดคืนเลย เพราะว่าปูก็ฉีดไปลองทดสอบฉีดไปตอนก่อนเข้านอน แล้วก็ตื่นเช้ามายังได้กลิ่นไหมก็เช็คกลิ่นว่ายังได้กลิ่นอยู่ แล้วก็มีความฟุ้งกระจายดีมากๆ คืออย่าฉีดเยอะนะคะสำหรับใครที่จะซื้อกลิ่นนี้มาใช้นะคะ เพราะว่าเขามีความที่เป็นฟุ้งกระจายตัวอย่างดีมากๆเลยค่ะ คือแต้มๆเอาตามชีพจรก็พอเล็กๆน้อยๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีความที่เป็นกลิ่นเขาก็จะระเหยฟุ้งขึ้นมาอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ พอรู้สึก ใช้แบบฉีดไปนานๆเนี่ยเขาจะมีความเป็นกลิ่นปูไม่ไม่รู้สึกถึงความเป็นกลิ่นของมะลิอะไรสักเท่าไหร่ แล้วก็ความที่เป็นโน้ตของวานิลาไม่ค่อยได้กลิ่นสักเท่าไหร่นะคะ คือจะมีความได้กลิ่นเป็นของสตรอเบอรี่มากกว่า เพราะว่าคือในตัว top note เนี่ยเป็นสตรอเบอรี่มันจะชัดเจนมากๆ แล้วก็พอนานๆไปหลายชั่วโมงเนี่ยก็จะมีความเป็นเหลือเป็นความเป็นผลไม้ค่ะ มันมีความเป็นละมุนละมุน แล้วก็มีความเป็น creamy แล้วก็เป็นความเป็นแบบแป้งๆปนๆด้วยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็ความหอมหวานละมุนอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เนี่ยแหละ ลองมาฉีดกันเลยค่ะทุกคน เพราะว่าคือถ้าใครเป็นสาวกน้ำหอมนะคะ ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยกลิ่นน้ำหอมของแต่ละคนเนี่ยก็เป็นความชอบส่วนบุคคล เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปลองดมกันดูก่อนนะคะ ว่าตัวเองจะชอบไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าอันนี้ปูไม่ได้ไปลองที่ช็อปเลย ก็คือไปอ่านในโน้ตของเขาแล้วก็ตัดสินใจซื้อ เพราะว่าในโน้ตของเขาเนี่ยมีเป็นความเป็นวานิลาบอกไว้อยู่ แต่ว่าพอมาดมจริงเนี่ยความเป็นวานิลามันไม่ได้กลิ่นชัดเจนสักเท่าไหร่ เพราะว่าปูก็มีน้ำหอมที่เป็นกลิ่นวานิลาเนี่ยค่อนข้างที่จะหลายตัว แล้วก็ปูก็เป็นคนที่เป็นสาวกที่ชอบน้ำหอมที่มีความเป็นกลิ่นวานิลา แต่ว่าตัวเนี้ยไม่ได้บอกความเป็นวานิลาชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่ว่ามันสัมผัสได้ถึงความเป็น creamy แล้วก็ผลไม้ที่เป็นสตรอเบอรี่ใน top note นั่นเองค่ะ มีความเป็นแบบพอฉีดวินาทีแรกเนี่ยเป็นความเป็นสตรอเบอรี่มาเลยค่ะ ลองลองนึกถึงว่าเรากัดสตรอเบอรี่ฉ่ำๆหวานๆอมเปรี้ยวอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เขาจะทิ้งความเป็นแบบ มีความเป็นแบบว่าทิ้งความเป็นสตรอเบอรี่ไปด้วยนะคะ ในระหว่างที่เราฉีดไปนานๆ แล้วก็จะมีความเป็น creamy ปนๆด้วยค่ะ ซึ่งมันจะมีความเป็นผลไม้ปนๆปนกับความที่เป็นแบบว่า creamy แล้วก็เป็น powdery ปนๆอยู่ระหว่างที่เราฉีดใช้งานไปยาวนาน เพราะว่า กลิ่นเนี่ยเขาทิ้งความติดตัวยาวนานมากๆเลยค่ะ นั่นแหละปูปูได้กลิ่นเป็นแบบสตรอเบอรี่อย่างชัดเจนในส่วนที่เป็น jasmine ในส่วน middle note เนี่ยไม่ค่อยได้กลิ่นสักเท่าไหร่ แล้วก็ในส่วนของ base note เนี่ยปูก็ไม่ได้กลิ่นความเป็นวานิลาอะไรสักเท่าไหร่ แต่ว่าปูได้กลิ่นความเป็นสตรอเบอรี่ที่เป็น top note เลยค่ะ คือแบบ แล้วก็ใช้มาหลายวันแล้วด้วยก็สังเกตอยู่ตลอดเวลาว่าเขาจะทิ้งความเป็นสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ ก็คือเป็นแบบสตรอเบอรี่ creamy แล้วก็ powdery นั่นเองค่ะ นี่แหละ ก็ถ้าใครเป็นสาวกน้ำหอมนะคะ ก็ต้องลองไปดมกันดูก่อนค่ะ เพราะว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นใหม่ที่เป็นของ Burberry Her Elixir Eau de Parfum อี ดี พี Intense นั่นเองค่ะ ก็สำหรับใครที่เป็นสาวก Burberry เนี่ยก็ไม่น่าจะพลาดกลิ่นใหม่ล่าสุดปีนี้เลยนะคะ เพราะว่า Burberry เนี่ยออกกลิ่นนี้มาเป็นเหมือนกับแบบส่งท้ายปี สองพันยี่สิบสอง เลยก็ว่าได้ค่ะ แล้วก็มีความหอมละมุนละมุนในแบบรูปแบบของสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ลองไปดมกันดูก่อนนะคะ เพราะว่าความชอบน้ำหอมของแต่ละบุคคลเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องลองไป test ดมกลิ่นกันก่อนค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ